สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคน พวกเจ้าว่าข่อยงามบ่ ข่อยใส่ชุดสีส้มแบบ สวยสวยอยู่ที่บางแสนนะคะ มาบางแสนกับคุณแม่เพื่อที่จะไปดู AB ตอนเย็นมาเรียกสิไปเบิ่งบอสกับซอ AB ที่ชลบุรีเพราะว่าคุณแม่ศรีนวลพาไปดู แม่แม่พาไปดู พี่น้องกันผู้ใดอยากให้แจ๊กกี้ไลฟ์สดคอมเมนต์มาแน่ จะไปไลฟ์สดให้เบิ่งเลยมาแรกเนาะเออ คุณน่ะอยู่บางแสนจะว่าข่อยงามบ่ สั่งตำกล้วยน้ำลายแตกนัวนัวเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เออบรรยากาศดีมากเลยดูสิแจ๊กกี้ใส่ชุดสวยไหมแจ๊กกี้สวยไหมทุกคน เออ เรื่องจะไปเบิ่งบอยกับแอนจะไปเบิ่ง AB ได้ค่ะ จะไปเบิ่งบอสกับซอ ใคร ใครอยากให้แจ็คกี้ไลฟ์สดก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ อยากดูหรือเปล่า ถ้าอยากดูแจ็คกี้จะไลฟ์ให้ดู ถ้าไม่อยากดูแจ็คกี้ก็จะไม่ไลฟ์นะคะ <laughs> มานะคะ ตำกล้วยแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องมาเบิ่ง ฟังเสียงนัวกับเป็นแต่แซ่บแห้ง ว่าน้ำลายแตก
ลองซิมเบิ่งไหม
เออ มันเป็นแต่แซ่บน้ำลายแห้งดี อ๋อไม่ดี
เขามีตอนอ้าว
มันมีตอนปลาแดกเนาะ มีตอนมันเป็นแต่แซ่บ ตำกล้วย เพิ่นว่าผู้ใดกินตำกล้วยคันว่าจ่ามันจะเป็นปอบ <laughs> ปอบมันไม่ได้ว่าปอบ เจ้าอยู่บ้านไหนใหญ่ เจ้าอยู่บ้านไหนแม่ค่ะ อืม อร่อย แซ่บ จามกันมันเป็นปอบ อย่างนั้นว่าเขาเป็นปอบ
อุ้ยมีอันนี้พระอีเลิศพร้อม
อืมแซ่บแซ่บ อืม อร่อยมาก
อันนี้แซ่บ
อันเดี๋ยวซิมอยู่จานกับซิมอยู่โคกมันคือกันบ่
คือกันบ่
อืม
นี่นะ
อืม
อันนี้แหละ
อร่อยอร่อยอร่อย
กล้วยล่ะ กล้วย
เออแล้วปวดหัว
ไปไหน
ตอนแรกเลยมันออก80 บาทเนาะ
จามเดี๋ยวนี้
อยากได้เป็นปอบ
กินปองกินตำมึง
ขอบคุณค่ะ ไปกินน้ำกันพี่น้อง
กล้วยกับกล้วย